โอเค สวัสดีครับทุกคนครับ ปกติแล้วเวลาที่เราจะใช้งาน StreamYard เนี่ย เราจะไม่สามารถนำวิดีโอนะเข้าไป insert ตรงๆใน StreamYard ได้ใช่ไหมครับ เราจะต้องใช้วิธีการเปิดวิดีโอในเบราว์เซอร์อื่นๆ หรือว่าหน้าต่างอื่นๆ แล้วก็ทำการ capture ภาพเข้ามา ทีนี้รู้ไหมครับว่าตัว StreamYard เนี่ยจริงๆแล้วเราสามารถทำ insert วิดีโอให้มันปรากฏขึ้นมาอย่างเช่นเรากำลังจะเริ่มรายการแล้วก็ใส่วิดีโอเป็น interlude ขึ้นมาได้ง่ายๆในตัว StreamYard เองนะครับก็ให้เราทำการเปิดตัวหน้าเว็บ StreamYard ตามปกตินะครับ ทีนี้ทางด้านขวามือนะฮะที่ผมพูดไปแล้วเมื่อคลิปสอนการใช้งาน StreamYard คลิปแรกนะครับ ถ้าใครยังไม่เคยดูเดี๋ยวผมใส่ตัวการ์ดเอาไว้ด้านบนนี้นะฮะ ให้มาตรงส่วนของแบรนด์นะครับ ตรงนี้ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นส่วนที่เราสามารถปรับแต่งสีสันนะครับ ใส่โลโก้ใส่ overlay ได้ทั่วๆไปนะฮะ ตามที่เราต้องการอยากจะให้ใส่จะปรับแต่งยังไงให้ไลฟ์เราดูหน้าตาดียังไงก็ทำที่ตรงนี้นะครับ ทีนี้ให้ทุกคนมาดูที่ส่วนของ overlay นะครับ ตรงเครื่องหมาย question mark ตรงนี้เนี่ย เห็นไหมฮะเขาบอกว่าเราสามารถใช้ตัวภาพที่เป็นไฟล์ พี เอ็น จี ได้ไฟล์ จิฟ ได้นะครับ และยังสามารถใช้วิดีโอคลิปที่ความละเอียด หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ คูณ เจ็ดร้อยยี่สิบ ได้ด้วยนะครับ ก็คือ เจ็ดสองศูนย์ พี นั่นเอง สามารถเอามาใส่เป็น insert ตรงนี้ได้ และขนาดของวิดีโอจะต้องไม่เกิน หนึ่งร้อย เมกะไบต์ ความยาวของวิดีโอต้องไม่เกิน ห้า นาทีนะครับ เราก็จะเอาอันนี้แหละมาทำเป็นตัววิดีโอ insert นะครับ ให้เราใช้งานระหว่างที่ไลฟ์นะ วิธีการนะครับก็คือกดบวกตรง Upload Overlay นะครับ เหมือนเวลาที่เราเอากราฟิกตรงนี้ใส่ตามปกติอย่างนี้นะฮะ กดบวกไปแล้วก็ไปทำการเลือกไฟล์นะครับที่เราต้องการจะนำมา Overlay ในตัว StreamYard ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยผมจะเอาเป็นตัวโลโก้ใส่เข้ามาปึ๊บ รอให้เขาทำการอัปโหลดสักครู่หนึ่งนะครับ เมื่อทำการอัปโหลดแล้วนะฮะเวลาที่เราต้องการให้แสดง สมมติว่าตอนนี้ผมกำลังเพิ่งเริ่มทำรายการไลฟ์อ่ะสวัสดีครับวันนี้ผมเอฟนะครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันในเพจ Undervlog นะครับ เกี่ยวกับเรื่องของนี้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 เสร็จปุ๊บใส่ overlay ขึ้นมา ตึ้งเมื่อตัวคลิปเล่นจบนะครับ ก็จะกลับมาที่หน้าเราโดยอัตโนมัติ ทีนี้อย่างหนึ่งนะคือระหว่างที่ตัวคลิปกำลังเล่นเนี่ย เขาจะตัดเสียงอย่างอื่นออกหมดนะครับ อย่างที่เราเห็นกันอยู่ตรงนี้ว่า นี่ Your mic is mute while the video plays อ่ะตอนนี้ที่ทุกคนได้ยินเสียงของผมอยู่เนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นเสียงที่มาจาก โอ บี เอส ที่กำลังทำการอัดคลิปนะครับ แต่ว่าถ้าหากว่าคนที่กำลังดูไลฟ์ของเราจะเห็นเพียงแต่ตัวคลิปวิดีโอ แล้วก็ได้ยินเฉพาะเสียงที่มาจากตัวคลิปวิดีโอเท่านั้นนะครับ วิธีการแทรกวิดีโอได้แบบนี้นะครับ เราก็สามารถนำมาประยุกต์ใช้งานนะครับ คือ insert วิดีโอขณะที่เรากำลังทำการเล่าเรื่องอะไรสักอย่างหนึ่งได้ อย่างเช่นว่า ผมไปเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่มานะครับ แล้วก็อยากจะ present ร้านกาแฟร้านหนึ่งที่ผมแวะไปนะฮะ ก็ผมก็ทำการเล่าเล่าเล่าไปอ่ะเดี๋ยว insert ตัวคลิปวิดีโอร้านกาแฟก่อนอ่ะผมก็ทำการเล่าเรื่องไปว่าไอ้ร้านกาแฟเนี่ยผมขี่มอเตอร์ไซค์ไปแล้วก็เห็นว่าไอ้ตึกมันสวยมากเลยนะฮะ ระหว่างทางนั้นเราก็เลยทำการแวะร้านกาแฟกัน ร้านกาแฟรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงนะครับ ทุกคนสามารถดูได้จากตัวคลิปนี้นะฮะ แล้วก็ผมก็ทำการคลิกไอ้ตัวภาพร้านกาแฟที่ผมไปให้ทุกคนได้ดูกันนะ อันนี้มันกำลังรออัปโหลดอยู่นะครับยังไม่เสร็จนะ เมื่อตัวคลิปอัปโหลดเสร็จแล้วนะเราก็สามารถกดให้มันเล่นได้เหมือนเมื่อกี้นี้อ่ะต่อจากเมื่อกี้นะอ่ะเดี๋ยวผมจะเปิดร้านกาแฟที่ผมได้แวะไปนะระหว่างเส้นทางการเดินทางในเชียงใหม่นะครับให้ทุกคนได้ดูนะครับร้านกาแฟมีบรรยากาศเป็นลักษณะแบบนี้ ตอนนี้ทุกคนก็จะเห็นผมเป็นกรอบเล็กๆอยู่ด้านล่างนะฮะ อะไร
แล้วก็สวัสดีค่ะเชิญค่ะฝรั่งสวัสดีค่ะ
ปึ๊บ พอวิดีโอเล่นจบก็จะกลับมาที่หน้าเรานะฮะแล้วเราก็สามารถพูดต่อได้เหมือนเดิมนะครับก็มีข้อจำกัดอยู่อย่างหนึ่งคือสำหรับคนที่อยากจะบรรยายบรรยากาศไปนะระหว่างที่เรากำลังไลฟ์ไปด้วยเนี่ยเราจะไม่สามารถทำได้เพราะว่าตัววิดีโอเนี่ยพอใส่เข้าไปแล้วมันจะเล่นเฉพาะเสียงจากตัววิดีโออย่างเดียวนะครับไม่ตัดเสียงของเราที่เป็นผู้บรรยายหรือว่าคนที่กำลังทำการไลฟ์ออกไปนะฮะแต่ว่าในลักษณะอย่างนี้เนี่ยนอกเหนือจาก interlude เห็นไหมครับเราสามารถแทรกคลิประหว่างที่เรากำลังทำการไลฟ์ได้โดยที่ไม่จำเป็นจะต้องไปเปิดคลิปที่อื่นนะยกเว้นแต่ว่าถ้าหากว่าเราจำเป็นที่จะต้องบรรยายตามไปด้วยจริงๆนะครับมันก็จะเป็นลักษณะเหมือนกับ Share Screen ขึ้นไปนะครับตามที่ผมเคยได้ทำให้ดูในคลิปที่แล้วนะฮะ เป็นการ share screen ไปอีกหน้าหนึ่งนะครับแล้วก็เล่นตัวคลิปวิดีโอไปแล้วก็ก็จะมีหน้าเราเป็นจอเล็กๆอยู่ด้านข้างนะครับ ทีนี้ ในเรื่องของ format ที่เขารองรับนะครับผมเคยเอาคลิปที่ใหญ่กว่านี้เข้าไปแล้วเวลาเล่นแล้วเนี่ยภาพมันจะคุณภาพไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะอย่างเมื่อกี้นี้ก็ยังมีอาการแตกๆบ้างนิดหน่อยนะฮะ เราเลยจำเป็นจะต้องทำการปรับตัวคลิปวิดีโอให้มันอยู่ใน format ที่ตัว StreamYard ต้องการก่อนสำหรับคนที่ไม่ได้ใช้โปรแกรมตัดต่อนะฮะไม่ได้ใช้ตัว Premiere หรือว่า DaVinci อะไรนะครับผมแนะนำตัวโปรแกรมที่ชื่อว่า Format Factory นะครับเดี๋ยวผมจะปิดหน้าจอนี้แล้วก็กลับไปดูที่ Format Factory กันหน่อยนะเป็นการทิ้งท้ายคลิปนี้นะครับ ตัวโปรแกรม Format Factory นี้นะครับเป็นโปรแกรมที่เราสามารถดาวน์โหลดมาใช้งานได้ฟรีนะครับตามที่หน้าเว็บเขาแจ้งนี้เลยนะฮะ โดยเราสามารถดาวน์โหลดมาได้จากที่เว็บ พี ซี ฟรีไทม์ ดอท คอม นะครับเดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ไว้ข้างใต้คลิปนี้นะฮะจะได้เข้ามาดาวน์โหลดได้ง่ายๆนะครับจะเห็นว่าเขาสามารถแปลงไฟล์ format ได้หลากหลายมากนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาทำการตั้งค่านะครับให้มันแปลงตัวไฟล์วิดีโอนะครับที่มันขนาดใหญ่เกินไปหรือว่ามีขนาดที่ไม่ตรงกับที่ตัว StreamYard ต้องการนะครับผ่านทางโปรแกรมนี้ เบื้องต้นนะครับดาวน์โหลดมาก่อนนะครับหลังจากนั้นก็ทำการติดตั้งนะฮะเมื่อดาวน์โหลดมาแล้วนะครับจะมีไฟล์ที่ชื่อว่า เอฟ เอฟ setup นะครับ เป็นไฟล์ที่เอาไว้สำหรับติดตั้งบน Windows นะฮะ เราก็ดับเบิลคลิกไปนะครับกด yes ไปก่อน เสร็จแล้วก็จะเข้ามาสู่หน้าจอการติดตั้งนะครับ อันนี้ค่อยๆดูตามอย่ากด next ไปเลยนะครับ กด I agree ไปก่อนนะฮะ หลังจากนั้นเขาจะบอกว่าให้ install additional software ไหมนะฮะ ซึ่งผมแนะนำว่าถ้าหากว่าคุณมีตัว antivirus หรืออะไรอยู่แล้วเนี่ย ไม่ต้องไปลงก็ได้นะครับ คือตัวนี้ถ้าลงไปก็เหมือนกับเป็นการช่วยสนับสนุนเขาทางหนึ่งนะฮะ แต่ว่าบางทีคือ บางอย่างที่มันลงไปแล้วเราไม่ได้ใช้หรือไม่จำเป็นกับเครื่องเราเนี่ย ก็ ปฏิเสธไปก็ได้นะครับ กด decline ไปนะครับ ปึ๊บ หลังจากนั้น license agreement นะครับ กด agree อ่าเลือกโฟลเดอร์ที่ต้องการจะติดตั้งนะครับ ปกติผมจะติดตั้งพวกโปรแกรมทั้งหลายไว้ที่ไดรฟ์ D ทุกคนก็ติดตั้งไปที่ไดรฟ์ C ตามปกติได้นะครับ install ครับ แล้วก็รอเขาทำการติดตั้งสักพักหนึ่ง นะพอติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็กด accept ได้เลยนะฮะ ตรงติ๊กถูกนี้ถ้าหากว่าอยากจะเปิดตัวโปรแกรมขึ้นมาเลยก็สามารถติ๊กถูกไว้ได้นะครับ กด accept ไป ปึ๊บตัวโปรแกรมก็จะรันขึ้นมานะครับ อ่ะ ทีนี้ เราก็แค่ทำการเลือกไฟล์นะครับที่เราต้องการจะทำการแปลงให้มาอยู่ใน format ที่ตัว StreamYard ต้องการนะครับ ให้เราคลิกไปที่ เอ็ม พี โฟร์ ตรงนี้นะครับอ่าแล้วก็กด add file เลือกไปที่ไฟล์ที่เราต้องการจะแปลงนะครับอ่ะอันนี้เป็นไฟล์ต้นฉบับก่อนหน้าที่ผมจะทำการแปลงนะตัวไฟล์ตัวนี้เนี่ยดั้งเดิมเนี่ยความละเอียดเขาอยู่ที่ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ พี นะครับ หนึ่งเก้าสองศูนย์ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ นะฮะเป็น Full เอช ดี นะครับ ผมจะทำการเลือกไฟล์นี้ เข้ามานะฮะหลังจากนั้นไปทำการตั้งค่าขาออกนะครับที่ปุ่มมุมขวาบนปึ๊บ เลือกขนาดที่เราต้องการนะครับ ผมก็จะไปเป็น หนึ่งสองแปดศูนย์คูณเจ็ดสองศูนย์ นะครับ คือ format ที่ตัวทาง StreamYard เขาต้องการนะครับ หลังจากนั้นกดโอเคนะตรงนี้เนี่ยพอเราทำการแปลงเสร็จแล้วเราจะได้ไฟล์ที่เป็น เอ็ม พี โฟร์ นะครับกลับมาอีกรอบหนึ่งนะฮะ กดตกลงไปนะครับปึ๊บหลังจากนั้นกดที่ปุ่มเริ่มนะครับปึ๊บ มันก็จะทำการแปลงตัวไฟล์ของเรานะให้ไปเป็นขนาดที่เราตั้งค่าไว้เมื่อกี้นี้ มมีเพลงบอกด้วยว่าเสร็จแล้วเสร็จแล้ว โอเคโอเครู้แล้วรู้แล้ว เผื่อว่าจะไม่รู้ว่าแปลงไฟล์เสร็จแล้วนะครับเขาก็มีดนตรีแบบเมื่อกี้นะฮะเล่นให้เราดูนะครับ อ่ะ เรามาทำการเปิดไฟล์นะครับ ที่เราทำการแปลงเมื่อกี้นี้ นะ อ่ะเผื่อใครไม่รู้ เวลาที่เราทำการแปลงไฟล์เสร็จแล้วนะครับ ทางขวามือนะฮะจะมีรูปโฟลเดอร์อยู่เราสามารถเลือกคลิกตรงนี้นะฮะเพื่อเปิดโฟลเดอร์ขาออกนะคือไฟล์ที่เราทำการแปลงเสร็จแล้วออกมาได้จะเห็นว่าไฟล์ที่แปลงเสร็จแล้วนะครับมีขนาดเพียงแค่เจ็ดเมกะไบต์ ไฟล์ดั้งเดิมเราขนาดอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดเมกะไบต์นะครับเหลืออยู่แค่เจ็ดเมกะไบต์เท่านั้นเองนะฮะ แล้วก็ ตัวขนาดของไฟล์เนี่ยก็เป็น หนึ่งสองแปดศูนย์คูณเจ็ดสองศูนย์ เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็สามารถเอาไฟล์ตรงนี้นะฮะ ไปโยนใส่ตัว StreamYard ได้เลยนะครับ แล้วก็จบในส่วนของวิธีการแปลงไฟล์เรียบร้อยแล้วนะครับ ฉะนั้นคลิปนี้ก็จะมี สอง เรื่องนะฮะก็คือเรื่องของการนำตัวคลิปวิดีโอนะครับไปใช้ในตัว StreamYard ตรงๆนะครับเพื่อเป็น Insert นะฮะแล้วก็เรื่องของการแปลงไฟล์เพื่อที่จะใช้งานใน StreamYard ได้ถูกต้องตาม format ที่เขาต้องการด้วยนะครับ ก็น่าจะทำให้หลายๆคนนะครับที่อยากจะ operate ทุกอย่างนะครับผ่านทางหน้า StreamYard สามารถทำงานได้ง่ายขึ้นนะครับ ไม่ต้องทำการเล่นวิดีโอจากตัวโปรแกรมอื่นๆนะครับ แล้วก็ทำการ share screen เข้ามาอีกต่อไปนะครับ ก็ใช้วิธีการ insert เอาดื้อๆแบบนี้แทน แต่ก็อย่างที่ผมบอกไปตอนแรกนะครับ ก็คือเรื่องของการที่เราเลือกวิดีโอที่ต้องการจะ overlay หรือ insert เข้ามาแล้วเนี่ย เราจะไม่สามารถทำการพูดบรรยายระหว่างที่วิดีโอกำลังทำการเล่นอยู่ได้ ถ้าหากว่าเราต้องการทำการบรรยายนะครับ อาจจะต้องไปทำการเปิดโปรแกรมอื่นๆ แล้วทำการ share screen เข้ามาเหมือนเดิมนะฮะ โอเค ลองไปเล่นกันดู ตอนนี้ถ้าหากว่าใครอยากจะ operate ทุกอย่างด้วย StreamYard ก็มีฟังก์ชันเพิ่มขึ้นมาได้อีกหนึ่งอย่างแล้วนะฮะ สำหรับคลิปนี้พอเท่านี้ก่อนครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ